สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube ราตรีวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็ได้มานำเสนอนะคะ เป็นวัตถุมงคลมีดหมอหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโฆสิตารามนะคะ จังหวัดชัยนาทนะคะ เล่มนี้นะคะจะเป็นด้ามงอสระอานะคะ ฝักไม้นะคะ ฝักจะรัดด้วยหวายนะคะ เล่มนี้เล่มนี้จะเป็นสองกษัตริย์นะคะ เงินและก็นาคนะคะ ตรงนี้จะเป็นนาคนะคะ และที่แหมรัด แหมรัดกันตรงนี้ก็จะเป็นเงินนะคะ เป็นเงิน เราเรามาดูความยาวกันนะคะ ความยาว เล่มนี้ความยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ สิบเจ็ด นิ้ว เล่มนี้ก็ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ เราก็บูชาไว้ที่บ้านนะคะ บูชาไว้ที่บ้านที่ห้องพระนะคะ ไม้เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะเรามาดูความยาวใบกันนะคะ ความยาวใบนะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว เกือบ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ความยาวใบ อ่า เล่มนี้ก็จะตอกลายเป็นลายหน้าเกลี้ยวยันตีนะคะ เป็นฝีมือของช่างสอนนะคะ เล่มนี้ ฝีมือช่างสอนนะคะตรงนี้ก็จะลงคาถาหลายบทเลยนะคะ คาถาหลายบทเลยนะคะ ตรงนี้ ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ ใบเหล็กสวยสมบูรณ์ ก็จะมีคราบไคลขุมสนิมบ้างนะคะ ตามกาลเวลานะคะนะคะ มีขุมสนิมกัดกร่อนนะคะ เล่มนี้เป็นฝีมือของช่างสอนนะคะ ช่างสอนที่ เป็นช่างของหลวงพ่อเดิมนะคะ อันนี้ก็ได้ ตอกลายทำมีดให้หลวงพ่อกวยด้วยนะคะ นะคะ รอยขุมสนิมกัดนะคะ สวยงามนะคะ เล่มนี้ มีดหมอหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโฆสิตารามนะคะ ก็ซึ่งเป็นที่นิยมลูกศิษย์ลูกหาก็จะบูชาเก็บสะสมกันไว้ส่วนมากแล้วนะคะ ก็จะพบเจอได้ยากเลยนะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ที่แท้ทันถึงหลวงพ่อนี่ก็หาได้ยากแล้วนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาก็จะพากันเก็บสะสมกันไว้ซะส่วนใหญ่นะคะ ก็จะพบเจอได้ยากแล้ว ของหลวงพ่อกวยนะคะ สวยงามนะคะเล่มนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ อยากจะบูชาสะสมไว้บูชาเก็บไว้นะคะ ก็โทรหรือแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ ศูนย์สี่แปด ศูนย์สี่แปดเจ็ด นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ แอดไลน์เข้าไปกดตรงเพิ่มเพื่อน กดตรงที่เบอร์โทรนะคะ เพิ่มด้วยหมายเลขเบอร์โทรนะคะ แล้วกดเบอร์โทรลงไปเลยนะคะ ใบเหล็กแห้งๆอย่างนี้เลยนะคะ ใบเหล็กแห้งๆเลย ใบเหล็กสวยสมบูรณ์นะคะ เก่าเข้มขลังมากเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ สวยงามด้วยนะคะ แล้วบูชาไปก็เก็บไว้ที่บ้าน บูชาไว้ที่บ้านในห้องพระนะคะ สวยเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ